จากที่รัสเซียได้สั่งแบนนักข่าวและสื่อของอังกฤษจำนวนหลายรายห้ามเข้าทำข่าว ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อฝ่ายสหรัฐก็เคยโดนสั่งห้ามเข้ารัสเซียมาแล้ว เพราะนำเสนอข่าวปลอมจำนวนมาก ล่าสุดค่ะก็ยังปรากฏขึ้นอีกโดยพาดพิงไปถึงผู้นำรัสเซียด้วย ทั้งนี้เพจ Facebook ของ Thailand Vision ได้โพสต์แบนเนอร์พร้อมข้อความระบุถึงแหล่งที่มาของข่าวว่าอย่างน่าสนใจ โดยเนื้อหาข่าวก็มีการเปิดเผยว่าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว Euro Weekly ของประเทศสเปนรายงานว่านางนาตาเลียโปกอนสกายารองผอ.รอสโซรุดนิเชตโวได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาอัยการสูงสุดของรัสเซีย ซึ่งเธอมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในฐานะข้าราชการรัสเซียเชื้อสายยูเครนที่ทั้งเก่งและสวย อีกทั้งยังเคยดำรงตำแหน่งข้าราชการระดับสูง ทั้งอัยการอาวุโสยูเครน และอัยการสาธารณรัฐไครเมีย สำนักข่าว Euro Weekly รายงานข่าวนี้หลังมีกระแสข่าวลือมากมายในสื่อโซเชียลมีเดีย และข่าวจากสื่อกระแสหลักของชาติตะวันตกที่อ้างว่าเธอแสดงจุดยืนต่อต้านสงครามโจมตียูเครน จนถูกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินปลดออกจากตำแหน่งรองผู้อำนวยการรอสโซรุดนิเชตโว หน่วยงานในสังกัดกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย ซึ่งรอสโซรุดนิเชตโวเป็นหน่วยงานที่เทียบเท่ากับ ยู เอส เอ ไอ ดี ของสหรัฐ ข่าวลือที่อ้างว่านางนาตาเลียโปกอนสกายาถูกประธานาธิบดีรัสเซียปลดออกจากหน่วยงานกระทรวงต่างประเทศรัสเซีย มาจากการแสดงความคิดเห็นของเธอ ในช่วงที่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนโดยเธอก็กล่าวว่าตัวเธอรู้สึกเสียใจมากที่เกิดสงครามห้ำหั่นกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน เพราะยูเครนเป็นชาติถิ่นกำเนิดของเธอ ในขณะที่รัสเซียก็เป็นชาติที่เธออยู่และเติบโตมาจนถึงปัจจุบัน สื่อตะวันตกหลายสำนักได้นำประเด็นการแสดงความคิดเห็นของเธอไปเขียนข่าวที่อ้างว่าประธานาธิบดีรัสเซียปลดนางนาตาเลียโปกอนสกายาออกจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงต่างประเทศรัสเซีย จากการที่เธอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนแต่สำนักข่าว Euro Weekly ของสเปนได้รายงานข่าวที่ตรงกับรายละเอียดการออกแถลงการณ์ของเธอในเทเลแกรมที่ระบุว่าประธานาธิบดีรัสเซียแต่งตั้งให้นางนาตาเลียโปกอนสกายาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอัยการสูงสุดรัสเซีย ขณะที่ทางด้านของดร.ปฐมพงษ์ภูประสิทธินันท์ค่ะ ก็ได้โพสต์ความผ่านทาง Blockdit เผยแพร่ข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวด้วยว่าสื่อตะวันตกออกมาโจมตีวลาดิเมียร์ปูตินว่าใช้อารมณ์ปลดนางนาตาเลียโปกอนสกายาผู้มีบทบาทในการประสานจนกระทั่งผนวกไครเมียเป็นของรัสเซียได้สำเร็จออกจากงานอย่างอคติโดยนางนาตาเลียโปกอนสกายาค่ะเห็นข่าวที่สื่อตะวันตกโจมตีปูตินจึงออกข่าวขอบคุณปูตินที่ให้โอกาสเธอทำงานเพื่อช่วยแก้ข่าวที่จริงแล้วปูตินส่งเธอไปรับตำแหน่งดีขึ้นกว่าเดิมต่างหากก็เป็นในว่าไปเป็นถึงที่ปรึกษาหัวหน้าส่วนงานด้วยซ้ำค่ะ
จากสถานการณ์ยูเครนทำให้หลายประเทศเริ่มที่จะรู้ถึงพฤติกรรมของสหรัฐที่กระทำต่อชาติที่อ่อนแอกว่า ล่าสุดก็ทำกับศรีลังกา รวมทั้งในอดีตที่ผ่านมาที่ยังคงส่งผลกระทบต่อปัจจุบันอย่างอิรักและอัฟกานิสถาน โดยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลถึงสหรัฐที่มีการกระทำต่อประเทศอื่นๆ ผ่านการโพสต์ข้อความลงในบล็อกดิตว่า หลังจากช่วยประเทศศรีลังกาในช่วงที่หมดเครดิตจะกู้ธนาคารไหนได้แล้ว รัฐบาลรัสเซียก็หันมาช่วยชาวอัฟกานิสถานให้พ้นจากความอดอยาก หลังจากรัฐบาลอเมริกาส่งทหารไปยึดอัฟกานิสถาน บงการรัฐบาลอัฟกานิสถานอ้างว่าจะนำประชาธิปไตยและความเจริญไปให้ แต่ตลอด ยี่สิบ ปีที่อเมริกายึดครองบ้านเมืองไม่เพียงไม่เจริญ ทหารอเมริกันยังก่อคดีอาชญากรรมนับไม่ถ้วน แถมการปลูกและขายฝิ่น ซึ่งผิดหลักอิสลามก็ยังคงแพร่หลายไปทั่ว ทำให้กลุ่มตาลิบันที่เคยรับใช้อเมริกาต้องหันมาต่อสู้กับอเมริกาและไล่กองทัพอเมริกาออกไป แล้วทำการกวาดล้างการปลูกฝิ่นทิ้งเสีย รัฐบาลอเมริกาโมโหมาก ถึงกับมีการยึดเงินทองของรัฐบาลอัฟกานิสถานที่ฝากไว้ในธนาคารอเมริการาว เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปเสีย ทำให้ชาวอัฟกันจำนวนมากต้องอดอยากขอเงินคืนจากอเมริกาที่ปล้นเอาไปก็ไม่ได้สักที ในที่สุดก็ขอให้รัสเซียช่วย รัสเซียในขณะนี้กำลังรวยจึงตัดสินใจจะส่งข้าวไปช่วยเหลือประชาชนชาวอัฟกานิสถานแล้วขออนุโมทนา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ประเทศศรีลังกากำลังเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนน้ำมันที่ไม่เพียงจะส่งผลกระทบกับการเดินทางโดยรถยนต์เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อการขนส่งในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางและการนำเข้าส่งออกสินค้า เครื่องจักรในการทำการเกษตรต่างๆ ก็ทำให้รายได้ของคนในประเทศหยุดชะงัก โดยในเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่ศรีลังกาเกิดวิกฤตหลายด้านว่าที่ผ่านมาในยามศรีลังกามีกินมีใช้ก็ถูกฝ่ายระเบียบโลกเก่าสหรัฐและอดีตเจ้าอาณานิคมสหราชอาณาจักรปอกลอกจนหมดตัวผ่านนโยบายรัฐบาลที่โปรตะวันตกเห่อตามกระแสถือครองเงินดอลลาร์ยูโรในสัดส่วนที่สูงมากกว่าเงินตราชาติตนเองไม่นานนักอัตราเงินเฟ้อก็ทะยานกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอหมดหนทางก็พิมพ์เงินเพิ่มไปใช้หนี้ต่างประเทศและพันธบัตรทำให้เงินคงคลังศรีลังกาเกลี้ยงถังแตกไม่มีเงินชำระหนี้คงค้างค่าน้ำมันสหรัฐ ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์เรือน้ำมันที่มีการจอดจิบกาแฟ นอนตากอากาศสบายใจเฉิบอยู่นอกชายฝั่งก็ไม่ยอมเทียบท่าท่ามกลางปัญหาทุกเข็นการขาดแคลนน้ำมันการเดินทางด้วยรถยนต์เรือประมงต้องงดออกหาป่าไฟฟ้าดับตลอดทั้งวันขาดยารักษาโรคอาหารสินค้าจำเป็นการอุปโภคบริโภคประชาชนเสียชีวิตไปหลายสิบคนรัฐบาลศรีลังกาที่เคยรับคำสั่งมหาอำนาจระเบียบโลกเก่าได้ทำสิ่งที่ผิดร้ายแรงคือประกาศอายัดเครื่องบินโดยสารรัสเซียเมื่อจนตรอกยากจนทุกยากชาติตะวันตกสุดโหดเหล่านั้นก็นิ่งดูดายเสียไม่ส่งน้ำมันยารักษาโรคหรือแม้แต่จะส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมไปให้ทำให้รัฐบาลศรีลังกาติดต่อขอซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยที่ไม่มีเงินซึ่งรัฐบาลศรีลังกาไม่มีความหวังเลยว่ารัสเซียจะช่วยเนื่องจากเคยไปอายัดเครื่องบินโดยสารของรัสเซียเอาไว้แต่ในโลกใบนี้รัสเซียไม่ได้โหดร้ายตามที่ชาติตะวันตกปั้นภาพให้น่ากลัวเมื่อรัฐบาลศรีลังกากล้าอ่อนน้อมมาขอประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็กล้าให้ตามสไตล์นักเลงโบราณใจถึงพึ่งได้สั่งบริษัทพลังงานรัฐวิสาหกิจของรัฐขนน้ำมันดิบใส่เรือมาเทียบท่าศรีลังกาในเวลาไม่กี่อึดใจเท่านั้นเรื่องเงินค่าน้ำมันนั้นสำหรับรัสเซียแล้วเล็กน้อยมากให้ติดหนี้ไว้ก่อนมีเมื่อไหร่ค่อยมาใช้ จากที่เพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่สหรัฐเร่งผลักดันให้บริษัทในประเทศขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซียให้มากที่สุดโดยอ้างอิงจากบูมเบิร์กทั้งยังระบุถึงกลุ่มประเทศยุโรปด้วยว่ากำลังถูกลอยแพจากมหาอำนาจด้วยสำหรับข้อความที่เพจ World Update ได้เปิดเผยมีเนื้อหาบางส่วนที่สำคัญดังนี้ในยุโรปนั้นมีชาติราว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ผลิตอาหารเพียงพอบริโภคในประเทศที่เหลือมากเกินจึงทำการส่งขายให้กับชาติในยุโรปด้วยกัน ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้ออาหารธัญพืชจากสหรัฐและยูเครนที่เคยเป็นประเทศผู้ผลิตธัญพืชข้าวสาลีที่สำคัญอันดับ ห้า ของโลก ความเคยชินที่ชาวยุโรปส่วนใหญ่ไม่ได้ผลิตอาหารเองแต่นำเข้ามาตลอดทำให้ภาคการเกษตรอับเฉาไร้การส่งเสริมจากรัฐไม่มีใครอยากทำส่วนโรงงานผลิตปุ๋ยก็ปิดตัวลงจึงใช้วิธีนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียที่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกส่วนธัญพืชนั้นตลาดของรัสเซียคือเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาแต่ไม่ได้ขายให้ยุโรปเพราะยูเครนครองตลาดอยู่แล้วขณะนี้มีราว สามสิบ ประเทศผู้ผลิตธัญพืชอาหารทั่วโลกก็ประกาศระงับการส่งออกเช่นกันเพราะสถานการณ์โลกเสี่ยงเกิดสงครามจึงต้องเก็บไว้ให้พลเมืองของตนเองบริโภคดังนั้นนับแต่นี้ชาติยุโรป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงมากจะถูกลอยแพอาหารจากสหรัฐยูเครนรัสเซียแบบตัวใครตัวมันล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ระบุถึงสถานการณ์อาหารและพลังงานในยุโรปว่าความหัวแหลมของผู้นำอเมริกา มีคนขอให้ผมชมรัฐบาลอเมริกาบ้าง ผมก็เลยขอชมวันนี้เสียเลย ว่ารัฐบาลโจไบเดนหัวแหลมมาก หัวแหลมในที่นี้คือเฉียบแหลมนะครับ ไม่ใช่หัวแหลมเหมือนปลายหอก ความหัวแหลมของรัฐบาลอเมริกาก็คือการสร้างข้อยกเว้นให้ตัวเองเสมอเมื่อมีการคว่ำบาตรชาติอื่น ขอยกตัวอย่างเช่น อเมริกาประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย ห้าม อี ยู ซื้อขายน้ำมันกับรัสเซีย ในระหว่างที่ผู้นำ อี ยู กำลังปวดหัวกับนโยบายของอเมริกานำเรื่องเข้าไปพูดคุยกับคณะรัฐมนตรีของตนเองอย่างคร่ำเครียด ทุ่มเถียงกันดุเดือด อเมริกาก็ยังมีการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียตามปกติ อย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว แถมเพิ่มปริมาณขึ้นอีกต่างหาก ตอนหลัง อี ยู รู้ทันว่าอเมริกาประกาศคว่ำบาตรรัสเซียในที่ประชุม แต่ลับหลังตัวเองกับสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพิ่ม อี ยู ก็เอามั่ง ไม่ต้องประชุมกันให้เครียดอีกแล้ว ถึงเวลาประชุมกับอเมริกาก็ประกาศจากคว่ำบาตรรัสเซียอย่างขึงขังเหมือนอเมริกา แต่ลับหลังแอบซื้อน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเหมือนเคยบ้าง อเมริกาก็รู้จึงก้าวไปอีกขั้นครับ กล่าวคือติดต่อขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซีย เมื่ออเมริกาขอซื้อปุ๋ยจากรัสเซียได้ต่อไป อี ยู ก็จะเปิดหน้าซื้อปุ๋ยและสินค้าอย่างอื่นจากรัสเซียได้เช่นกัน เสร็จจากปุ๋ยแล้วอเมริกาน่าจะขอซื้อเครื่องยนต์ไปอวกาศต่อ ซึ่งรัสเซียก็ได้เลิกขายให้ไปแล้วเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรไปด้วย กลุ่ม อี ยู ที่อยากจะไปอวกาศก็อาจจะขอซื้อจากรัสเซียบ้าง สุดท้ายแก๊งอเมริกาและ อี ยู ก็จะได้รู้ตัวว่าประเทศพวกตนนั้นแท้จริงแล้วพึ่งพารัสเซียเพื่อความอยู่รอดตลอดเวลา ถ้าผู้นำรัสเซียใช้อารมณ์ในการบริหารจัดการเลิกขายน้ำมันเลิกขายก๊าซให้ทั้ง อี ยู ทั้งอเมริกา ประเทศเหล่านี้คงโกลาหล ประชาชนคงแย่งอาหารแย่งพลังงานกันโค่นล้มรัฐบาลไปแล้วขอให้ผู้นำอเมริกาหัวแหลมสั่งซื้อสินค้าจากรัสเซียไปอีกเรื่อยๆก็แล้วกัน อเมริกาจำเป็นต้องซื้อเพราะไม่มีจะใช้สอย ส่วนรัสเซียจำเป็นต้องขายเพื่อให้เงินรูเบิลแข็งค่าขึ้น ล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะเวิลด์เมเกอร์ได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ความบังเอิญที่ดูแล้วประจวบเหมาะเกินไป หลังจากรัสเซียตัดก๊าซเยอรมนีอิตาลีส่งผลให้เกิดวิกฤตพลังงานครั้งใหญ่ แต่อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ บริษัทก๊าซยักษ์ใหญ่ของสหรัฐก็ดันเกิดเพลิงไหม้ในทันทีเช่นกัน โดยมีรายละเอียดว่าจับตาวิกฤตพลังงานโลก ล่าสุดเยอรมนีโวยลั่นการตัดก๊าซของรัสเซียเป็นเรื่องทางการเมืองไม่ใช่เพราะข้อขัดข้องทางเทคนิค หลังจากราคาก๊าซยุโรปดีดบวก ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืนนี้ และมันบังเอิญหรือไม่ที่บริษัทก๊าซของสหรัฐก็เกิดเหตุเพลิงไหม้จนต้องมีการหยุดส่งก๊าซให้ยุโรปชั่วคราว ขณะที่หลายคนแซวทยอยหนีหนาวมาพักผ่อนที่ไทยได้นะจ๊ะ เพราะมีอากาศที่อุ่นแน่นอน ล่าสุดก็มีการโวยกันลั่นทุ่งกันเลยทีเดียว ทางด้านของเยอรมนีประกาศว่าการตัดก๊าซของรัสเซียนั้นเป็นเรื่องทางการเมือง ไม่ใช่เพราะบริษัทขัดข้องทางเทคนิค หลังจากล่าสุดรัสเซียมีการลดปริมาณการส่งก๊าซผ่าน Nord Stream วัน ลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทางด้านของรัสเซียนั้นก็คงคิดในใจว่าแล้วไงยังไงต่อ เพราะก่อนหน้านี้ก็รุมกันเล่นงานรัสเซียไว้เยอะ เมื่อถึงเวลาเลยย้อนเกล็ดบ้าง งานนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องถามหมอเดือดร้อนกันแน่นอน และเรื่องที่ว่ารัสเซียแกล้งยุโรปนั้น เวอร์เมเกอร์มองว่ามีมูลไม่น้อย เพราะแค่ปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยแบบนี้ รัสเซียน่าจะมีอะไรสำรองสบายๆอยู่แล้ว แต่การตัดก๊าซถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมากเกินไปสำหรับปัญหาแค่นี้ การตัดก๊าซของรัสเซียทำให้ราคาก๊าซและน้ำมันในยุโรปดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในคืนนี้ โดยล่าสุดมีรายงานว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของก๊าซธรรมชาติในศูนย์กลางการค้า ที ที เอฟ ในเนเธอร์แลนด์ได้พุ่งขึ้นเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นักวิเคราะห์บางคนมองว่าอุตสาหกรรมในยุโรปอาจต้องเตรียมพร้อมสำหรับการตัดก๊าซจากรัสเซียเพิ่มเติม ในขณะที่ฝั่งรัสเซียนั้นออกมากล่าวว่าถ้าต้องการให้ทุกอย่างเป็นปกติก็ควรยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซะ หรือถ้าจะหวดกันต่อรัสเซียก็คงเดินหมากตัดก๊าซแบบเหี้ยมๆให้ดูเป็นแน่แท้ ขณะเดียวกันก็ทำให้ราคาก๊าซในยุโรปเลวร้ายลงไปอีก นั่นก็คือบริษัทก๊าซ แอล เอ็น จี ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอย่างฟรีพอร์ตที่ก็เพิ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ไปทำให้ต้องมีการหยุดส่งก๊าซชั่วคราว โดยอาจจะกินเวลานานถึง สาม เดือนกว่า โรงงานถึงจะกลับมาออนไลน์ได้บางส่วน เวลาและลำดับเหตุการณ์เหล่านี้มันช่างประจวบเหมาะจนบางคนก็ต้องถึงขั้นสงสัยว่านี่คือเรื่องบังเอิญหรือไม่ ทำไมทุกอย่างมันดูลงล็อกไปหมด และทั้งนี้ World Maker อยากให้จับตาดูวิกฤตก๊าซธรรมชาติเอาไว้ให้ดีๆ เพราะหากต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนก๊าซครั้งใหญ่ เราอาจได้เห็นชาวยุโรปอพยพไปอยู่ที่อื่นแบบชั่วคราวเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ